สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่หน้างานนะครับอำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ บ้านคุณณัฐกานต์นะครับ มาดูความคืบหน้าของบ้านคุณณัฐกานต์บ้างนะครับ ตอนนี้ก็เทพื้นแล้วนะครับ พื้นตัวบ้านนะครับ เทพื้นแล้วนะครับ ก็ภาพก็จะประมาณนี้นะครับ หน้างานนะครับ หลังจากเทพื้นนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอน เข้าแบบเสานะครับ แล้วก็เป็นการเทหล่อเสา ตัวบ้านเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เสาคอสลอคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ บ้านก็กว้าง9 คูณ 9 81 ตารางเมตรนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับ เฉลียงหน้าบ้าน ความคืบหน้านะครับ หลังจากที่บ่มเสาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ดูภาพมุมสูงกันนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ทีมช่างทีมงานกำลังเข้าแบบเสาอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศภาพมุมบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่มองอย่างนี้นะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านหันไปทางถนนนะครับ ก็จะมีบันไดอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ชมความคืบหน้ากันนะครับ บ้านคุณณัฐกานต์นะครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ9 คูณ 9นะครับ9 คูณ 9 เมตร อันนี้จะเป็นมุมด้านหลังนะครับ ด้านหลังของบ้านนะครับ จะมีห้องนอนอยู่2ห้องนะครับ อยู่ฝั่งตรงด้านซ้ายมือของเรา แล้วก็ตรงกลางห้องหนึ่ง แล้วก็ขวาสุดจะเป็นห้องครัวนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็อยู่ติดกับถนนเลยนะครับ ดูรอบๆกันนะครับ ความคืบหน้าบ้านคุณณัฐกานต์นะครับก็ตัวบ้านสูงประมาณถ้ารวมปูกระเบื้องด้วยก็1 เมตรนะครับ แต่ถ้าหลังคานนะครับ หลังคานก็อยู่ที่90 เซนติเมตรนะครับ หลังคานที่มีการเทท็อปปิ้งด้วยคอนกรีตแล้วนะครับ จะสูงจากพื้นอยู่ที่90 เซนติเมตรนะครับ เป็นคานลอยนะครับ คานลอย มานี้นะครับ หน้างานบ้านคุณณัฐกานต์นะครับ บ้านโมเดิร์นยกสูง1 เมตรบันได5ขั้นนะครับ ผนังอิฐมวลเบา โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กคสล บรรยากาศด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมข้างในกันนะครับ ข้างในตัวบ้านนะครับ ช่างก็กำลังเตรียม แบบเสาอยู่นะครับ อย่างที่พูดไว้นะครับ มานี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ อาจจะตะกุกตะกักนะครับ เพราะว่า ต้องบินโดรนด้วย แล้วก็ต้องพูดด้วย แล้วก็ต้องมองโดรนด้วยนะครับ กลัวจะบินไปชนสิ่งกีดขวางนะครับ ก็จะลองทำรีวิวแบบ บินโดรนดูบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับ ภายในหน้างานบ้านคุณณัฐกานต์นะครับ เตรียมอยู่นะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่อัปเดตหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากผลงาน และก็ฝากติดตามบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ